สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ PTS Focus ไต้หวันประจำวันที่ 6 มิถุนายน คุณผู้ชมกำลังอยู่กับผมวิรทัศน์ศรีสมบัติครับ เพื่อเป็นการโปรโมทการท่องเที่ยวนะครับ เทศบาลเมืองฮัวเหลียน จึงเปิดเที่ยวบินเช่าเหมาลำบินตรงสู่เมืองสำคัญต่างๆ โดยเมื่อวานนี้ครับ เที่ยวบินปฐมฤกษ์จากกรุงเทพมหานคร เดินทางมาถึงท่าอากาศยานฮัวเหลียนแล้ว โดยมีผู้โดยสารรวม 183 คน
สนามบินฮัวเหลียนได้ฉีดพ่นน้ำบนงวงเพื่อต้อนรับเที่ยวบินตรงเที่ยวบินแรกของไลออนแอร์บินจากกรุงเทพสู่ฮัวเหลียน เที่ยวบินนี้มีผู้โดยสาร 183 คน มีกำหนดการท่องเที่ยว 5 วัน 4 คืน ผู้โดยสารส่วนใหญ่อยากไปอุทยานแห่งชาติทาโรโกะ
หนูเกิดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ อาลีซาน
อารีซัน
แต่ว่าชอบกินพวกชานมไข่มุกมากกว่า
สำนักงานการท่องเที่ยวและเทศบาลฮัวเหลียนระบุว่าหลังจากผ่านพ้นช่วงโรคระบาดฮัวเหลียนมีการเจรจาเปิดเที่ยวบินเช่าเหมาลำระหว่างประเทศกับกัมพูชา นครวัด ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ สิงคโปร์ มาเลเซีย หลังจากมีเที่ยวบินเช่าเหมาลำไต้หวันเวียดนามเที่ยวแรกเมื่อวันที่ 29 เมษายน และเที่ยวบินจากกรุงเทพในวันนี้
包机的业务除了可以带来国际的旅客到花莲来之外，我们也方便了我们花莲在地的乡亲啊，出国不用再这个奔波到北部。
หลังเปิดพรมแดนเที่ยวบินส่วนใหญ่ของสายการบินบินไปต่างประเทศ หากจำนวนผู้โดยสารน้อยไม่เพียงพอ ก็ยากที่จะรักษารูทเส้นทางเที่ยวบินต่อเนื่อง เที่ยวบินเช่าเหมาลำ2เที่ยวจากฮัวเหลียนถึงกรุงเทพในวันที่ 7 และ 28 กรกฎาคม ซึ่งเที่ยวบินแรกถูกจองเต็ม 183 คนแล้ว นอกจากนี้ฮัวเหลียนยังมีนักท่องเที่ยวบินตรงจากกรุงเทพมาอีกเกือบ 300 คน ทำให้สนามบินฮัวเหลียนที่เงียบเหงามานานกลับมาคึกคักอีกครั้ง
คุณผู้ชมครับ นักร้องชื่อดัง CoCo Lee เจ้าของเสียงในบทเพลง Reflection เวอร์ชันภาษาจีนกลางของการ์ตูนเรื่องมู่หลาน เสียชีวิตลงแล้วเมื่อวานนี้ครับ โดยพี่สาวของเธอเปิดเผยว่า CoCo Lee ป่วยเป็นโรคซึมเศร้ามานานหลายปี เธอพยายามฆ่าตัวตาย และถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลในวันที่ 2 กรกฎาคมที่ผ่านมา ก่อนจะเสียชีวิตลงเมื่อวานนี้
นักร้องสาว CoCo Lee ที่เราเห็นในหน้าจอ เสียงเพลงของเธอเต็มไปด้วยพลังบวก เธอเข้าสู่วงการตั้งแต่ปี 1994 ด้วยการร้องเพลงสไตล์อเมริกันแนวใหม่ทำให้เธอโด่งดังเป็นกระแสสำหรับวงการเพลงจีนณตอนนั้น
第一首歌之前呢，你一进场，你就觉得哇，已经在这个 party 的一部分了。
เธอเข้าวงการนักร้องมาเป็นเวลา 30 ปี ไม่เพียงแต่จะโด่งดังในเอเชียเท่านั้น CoCo Lee ยังเป็นนักร้องเชื้อสายจีนคนแรกที่ได้แสดงบนเวทีออสการ์ พี่สาวของเธอแนนซี่ลีโพสต์แจ้งข่าวการเสียชีวิตของน้องสาวเมื่อวันที่ 5 กรกฎาคม ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา CoCo Lee ป่วยเป็นโรคซึมเศร้า แต่เมื่อเร็วๆนี้อาการของเธอทรุดลง และเธอพยายามจบชีวิตตนเอง ต่อมาเมื่อวันที่ 5 เสียชีวิตที่โรงพยาบาลในอายุ 48 ปี ทันทีที่ข่าวการเสียชีวิตของโคโค่ลีออกมา ก็ช็อกวงการเพลงและแฟนเพลงทั่วโลก ค่ายเพลง Warner Music เป่ยจิง ออกแถลงการว่า แม้ว่าโคโค่จะจากไปแล้ว แต่หวังว่าความรักและแสงสว่างของเธอจะส่องมายังพวกเราทุกคน
คุณผู้ชมครับสถานการณ์ไข้เลือดออกในภาคใต้ทวีความรุนแรงขึ้นอย่างต่อเนื่อง นอกจากยุนลินจะพบผู้ป่วยอาการหนักมากถึง 8 รายแล้วจำนวนผู้ติดเชื้อในไทยนั้นยังพุ่งสูงถึง 190 รายด้วย นอกจากนี้ปัจจุบันผู้ติดเชื้อในเขตยงคังยังไม่ทราบแหล่งที่มา เช้าวันนี้หน่วยรบสารเคมีของกองทัพไต้หวันส่งกำลังพลไปยังเขตยงคังเพื่อฉีดพ่นยากำจัดยุงบริเวณโดยรอบและในบ้านเรือนของประชาชนทางนี้วันที่ 5 กรกฎาคมที่ผ่านมาไทยนั้นมีผู้ติดเชื้อในประเทศเพิ่ม 13 ราย ยอดรวม 190 ราย การระบาดลุกลามไปยัง 7 เขตทั่วไทยนั้น นอกจากนี้ยังพบผู้ติดเชื้อเพิ่มจากเกาสง 1 ราย และยุนหลิน 8 ราย อย่างไรก็ตามเทศบาลแต่ละท้องถิ่นต่างเร่งฉีดพ่นยากำจัดยุงเพื่อยับยั้งการแพร่ระบาดแล้ว คุณผู้ชมครับปลาหิมะมีเนื้อนุ่มเป็นที่นิยมรับประทานในหมู่ชาวไต้หวันแต่ปลาหิมะที่มีขายตามท้องตลาดนั้นอาจไม่ใช่ปลาหิมะแท้ก็เป็นได้นะครับ เนื่องจากเร็วๆนี้มีการตรวจพบผู้ประกอบการนำปลาลิ้นหมามาติดป้ายปลาหิมะแบนและปลาเอสโกลาติดป้ายปลาหิมะกลมมาจำหน่ายให้แก่ผู้บริโภค
ปลาหิมะหรือปลาคอสมีเนื้อนุ่มมีก้างน้อยเป็นปลาที่หลายคนนิยมรับประทาน อย่างไรก็ตามมีผู้บริโภคแจ้งว่าได้ซื้อปลาคอสกลับไปรับประทานที่บ้าน หลังจากรับประทานมีอาการท้องเสียและขับถ่ายเป็นน้ำมัน จากข้อมูลพบว่าแท้จริงแล้วเป็นปลาเอสโคลาหรือ oil fish ที่มีราคาถูกมาหลอกขายว่าเป็นปลาคอสและจากการสุ่มตัวอย่างปลาคอสในตลาดพบว่ากว่าครึ่งไม่ใช่ปลาคอสแท้ตามฉลากสินค้า
调查结果呢，事实上就鳕鱼的部分来看，它违规的状况就是超过50%啊。
จากข้อมูลสมาคมคุ้มครองผู้บริโภค ปลาคอสที่จำหน่ายในตลาดทั่วไปจะมีปลาคอสแอตแลนติก ปลาคอสแปซิฟิก ปลาคอสกรีนแลนด์ และปลาคอส阿拉สกา แต่ในตลาดก็ยังมีปลาที่ติดป้ายว่าปลาคอสกลม ที่แท้จริงแล้วเป็นปลา oil fish ซึ่งมีราคาถูกมาก วิธีการเลือกซื้อปลาคอสแท้ให้สังเกตจากเนื้อปลาที่แล่แล้วจะแยกแยะได้ง่าย เนื้อปลาคอสมีสีขาว ตัวใหญ่ เกล็ดเล็ก หนังหนา เนื้อแน่นละเอียด ราคาแพงถึงหลักหมื่นเหรียญต่อกิโลกรัม
那这个鱿鱼的话，它实际上它里面的油实际上是蜡。你要是买到，你是吃进去，你一定会知道你买的是鱿鱼，因为你吃进去之后，你一定是会拉肚子。你要是用手去摸它的这个鱼皮的话，实际上是并不是那么平。
ในช่วง 2 ปีที่ผ่านมา สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาได้ดำเนินการตรวจสอบปลาคอสที่ขายในร้านอาหาร จากทั้งหมด 1,740 บริษัท มี 8 บริษัทที่ทำผิด จำหน่ายสินค้าไม่ตรงกับฉลาก ซึ่งทั้งหมดถูกปรับรวม 310,000 เหรียญ
คุณผู้ชมครับเทศบาลกรุงไทเปมีการกำหนดที่จอดรถจักรยานยนต์ชั่วคราวเพื่อให้ประชาชนจอดทำธุระเป็นระยะเวลาสั้นๆไม่เกิน 15 นาทีอย่างไรก็ตามมาตรการนี้ครับก่อให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในหมู่ประชาชนเป็นอย่างมากเนื่องจาก 15 นาทีนั้นไม่เพียงพอต่อการประกอบธุรกรรมต่างๆด้วยเหตุนี้ครับเทศบาลกรุงไทเปจึงขยายเวลาจอดเป็น 40 นาทีโดยจะเริ่มวันที่ 20 กรกฎาคมนี้ ที่จอดรถจักรยานยนต์หน้าสำนักงานเขตในหูมีป้ายกำกับตัวโตระบุว่าจอดได้ไม่เกิน 15 นาทีเพื่อให้ประชาชนสะดวกต่อการแวะทำธุระอย่างไรก็ตามหลังบังคับใช้เป็นเวลา 4 ปีกลับมีเสียงร้องเรียนจากประชาชนว่า 15 นาทีไม่เพียงพอต่อการทำธุรกรรมต่างๆที่สำคัญหากจอดเกินเวลากำหนดอาจต้องเสียค่าปรับสูงถึง 600 ถึง 1,200 เหรียญไต้หวันด้วย ปัจจุบันกรุงไทเปมีช่องจอดรถจักรยานยนต์ชั่วคราวรวม 233 ช่องตั้งแต่วันที่ 20 กรกฎาคมเป็นต้นไปจะขยายเวลาจอดรถจักรยานยนต์ให้นานขึ้นเป็น 40 นาทีโดยสามารถจอดฟรีใน 20 นาทีแรกจากนั้นนาทีที่ 20 ถึง 40 เสียค่าจอด 20 เหรียญไต้หวันอย่างไรก็ตามหากจอดเกิน 40 นาทีต้องระวังโทษปรับตั้งแต่ 600 ถึง 1,200 เหรียญไต้หวันตามเดิม ขอบคุณที่รับชม PTS Focus ไต้หวันในวันนี้นะครับเราจากกันด้วยภาพทิวทัศน์ที่งดงามในกรุงฮานอยของเวียดนามแล้วพบกันใหม่ครั้งต่อไปสวัสดีครับ